ครับสวัสดีครับ 11 เมษายน 56 พอดีผมแวบเข้ามาดู ที่ไซต์งาน บางปูนะครับ พอดีวันนี้ทีมงานเขาก็หยุดงานกัน
ว้าวใครมาคักแต่ว่า
ลงผาก็คือผู้รับเหมา แกจะ สั่งหมูป่ามาจากฟาร์มนะครับ มาเลี้ยงทีมงาน นี่การเป็นเทคนิคการ ปั่นพูด การชำแหละหมู จะเป็นหมูป่านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน
ท่านผู้ชมดู นะครับ ลุงผา
ใจอายเหมือนถูกประหาร
ขอสัมภาษณ์จักหน่อยนะลุงผา หวัดดีครับหวัดดีครับ
ทรมาน
สวัสดีสวัสดีมาได้
น้ำตาเปียกหมอน
ไอ้ มื้อนี้เป็นมื้ออิหยังก่อ
สงกรานต์ตัว
อ๋อมื้อสงกรานต์ได้ยังมาเลี้ยงทีมงานล่ะลุง
100%อายนี้อกหักแน่นอน
ปลามาอยู่เนี่ย
เพราะคนที่
ใหญ่อยู่เนี่ยตัวนี้
ลั่นกลอนห้อง
อ๋อ
5,000 กว่าบาทกับหมูหน่อยสองตัว
หอนอน ไม่ใช่
ปั่นพูดกินกันซื่อๆเนี่ย
ตั วเรา
ทีมงานไม่อยู่20 กว่าชีวิตก็ให้ไปพูดละพูดสองพูดไปยังสิประมาณนี้บ่ครับลุง
พรุ่งนี้เราต้องกลายเป็นผู้แพ้
ครับ
จริงแต่โดนพ่ายแพ้
เป็นการให้สัมภาษณ์ของลุงคำผานะครับ
แดงแดเพราะเจ้าหนงเยา
นี่ครับการชำแหละหมูที่ดี
พรุ่ง นี้แล้วแฟนเราต้องเป็นของเขา
เอาเก็ต เขาก็เลย
หมูตัวนี้เป็น
คำเชิญว่าที่เจ้าสาว
ได้มาจากไหนก่อนลุง
อ๋อนี่ปันเอาใช่ปันนี่
บอกให้เรา
อ๋อเปียวฟาร์มมาเลยเป็นบ่ครับ
รีบไปช่วยงาน
ปกติ ที่กินดิบหรือกินสุกล่ะลุง
ช่วยงาน
ทั้งดิบทั้งสุก
เขาให้ช่วยงานล้มวัว
อ๋อต้องมีตัวนี้แนบขางน้ำเนาะ
เป็นคนทุบหัว
ในข้อปันพูดเท่าเนาะ
ล้มงัวลาบก้อยวันงาน
40 ดีกรีตัวนี้ครับ
สุ่มมันแบบสุ่มมันแน่นอน
คาดไม่ถึง น้องเชิญเป็นมือสังหาร
แสดงว่าแจกให้
ฝืนใจต้องไปวันงาน
ลูกน้องไปกินฟรีพูดละพูดสองพูดแม่นบ่
วันงานน้องเอาบุญแอว
ฟรีๆเลย อันนั้นกำลังคือที่แม่นตับหวานเนาะลุงน่ะเนาะกำลังหั่นอยู่น่ะเนาะ
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาขวัญ
จะเฮ็ด น้อยแล้วล่ะ ให้มันเต็มปากผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นล่ะ
ส่วนอายเป็นมือสังหารเชือดวัวเลี้ยงงาน
พอดีที่ นั่นแหละครับ ที่ปรึกษามาจากนู่นแหละครับร่วมสามัคคี
เสียงลั่น โฮแซว
พอดีแกแวบเข้ามาดูวิธีการพูด
ช่วยงานกินดอง
ปั่นพูด
ให้น้องคมขันทุกแนว
หมูป่ากัน นะครับ
ตำแหน่งอ้ายคนหางแถว
อัน พี่น้องเข้าปกติเนี่ยอัน้
ก็เป็นเกียรติแล ว
บ่ต้องถามหาไฟได้กันกินชาโค้งเขาว่าแซ่บอีหลีแม่นบ่
แมน
สังห
แมนครับแมน
ใส่เบิ่งกันน่ะผมเบิ่งแก้วเบิ่งกันน่ะแก้วเนี่ยปื้อสดๆ
าร
จุให้เบิ่งแน่หัวหน้า
ฮะ
จุ
ยาต่อครับ <laughs> กันออกกล่องกันมันแนวหรอ บางทีโต้บางโตพี่โป้มันสิว่าอีกละ
โอ้นี่คือเทคนิคการชำแหละหมูป่านะครับ
เอ้า ครับ
มื้อนี้เป็นอันมื้อสงกรานต์เนาะเพิ่นเลี้ยงไอ้ปิด ใส่งานมื้อสุดท้ายเนาะลุงเนาะ เลี้ยงฉลองให้ลูกน้องโอ้ยจะแม่น
น้องเมียสงกรานต์
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาขวัญ
ดีแห้ง อัน ลุงคำผาเพิ่นผู้รับเหมาอยู่เคหะบางปูครับ
เหนืออะไรครับ
ส่วนอ้ายเป็นมือสังหาร
เอาไม่มัน
เชือดวัวเลี้ยงงานเสียงลั่นโฮแซว
เหนืออะไรเนี่ยเจ้านี่ก็ได้ 500
ช่วยงานกินดอง
ผู้ใหญ่หมานกินดิบน้ำเขาว่าเราผู้ใหญ่หมาน
ให้น้องคบคันทุกแนว
บ่ ผู้ใหญ่หมาน เพิ่นก็กินดิบคือกัน
ตำแหน่งอ้ายคนหางแถวก็เป็นเกียรติแล้ว
หมูตัวนี้มันสิบ่รวม100 โลพุ่นบ่ลุง
สังหา
โอ้เบิ่งด้วยหัวเนาะ
ประมาณ 80กว่าครับ80กว่า80กว่า
ครับ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้คือที่แม่นเครื่องในมันเนาะนี่เนาะ
อันปอดนะครับปอดมันตัวนี้ครับ
ซอยจุแจ่วบักดิบหวานๆบ่ต้องถามหาไฟเด้พี่น้องบ้านเฮาว่า
ยาตัวครับปอดมัน เนี่ยนะครับปอดมัน
แต่ว่าจะลืมอันนี้ได้ล่ะก่อนจุก็จะลืมอันนี้ได้ล่ะ
บักกับของแท้เท่าไหร่ครับ
บางเอ้ยเหลาเหล็กบ้านเฮาเนี่ยแนบเข้าไปจักโบกสองโบกได้ก่อนเด้อมันยังสิคล่องเด้
หาโทรศัพท์ เอาเลยเอาเลย
ครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติการถ่ายทำวิทยาไว้เพียงเท่านี้ก่อนโอกาสหน้าจะแวะมาดูความเคลื่อนไหวของทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกูไปนี่ละเอ้ยเดี๋ยวนี่ละ